นั่นแน่โอ้ตั้งเสียงได้ด้วยจบเลย ตัวจบเลยนี่ตัวจบ ใช่ไหมผมซื้อกีตาร์โปร่งตัวแรกจริงๆอ่ะทรงนี้
อ่า Dreadnought Cutaway
Cutaway ด้วยต้อง cutaway ด้วยเพราะว่าพี่ปูตอนนั้นแหละแก
อ๋อพี่ปูพงศิษฐ์
อัลบั้มบันทึกการเดินทาง ถูกต้อง
อ๋อครับ
ถ้าคุณจะปูไปยาเหรอ
<laughs> ถ้าพี่เล่นนะหาแล้วตอนนี้นั่งขำคิกคักคิกคักกันแล้วทางบ้านน่ะ
ละละ โอ้ ตัวโยนเลย
ขำตัวโยนแล้วแบบอืมต้องมา
เออก็ได้วะ เนี่ยแล้วพี่ปูพงศิษฐ์ที่ไม่ใช่พี่ปูปยาคือพงศิษฐ์อ่ะเขาใช้สีนี้ แล้วเขาจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ่า
เออเออเขาแล้วแบบผมผมผมไม่ได้ดูหัวเราตอนนี้ไม่สนใจหรอก
เราจะจำเรื่องของรูปทรงมาก่อน
รูปทรงสีนี้เลยแบบนี้เลยแล้วก็เลือกเงินทุนเราด้วยมันได้แค่นั้นแล้วก็ซื้อ
อ่า
กดว่าเฮ้ยพูดไปเล่นเสียงดีเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะ
เสียงดี
เป็นไงล่ะ ตัวนี้ครับผม ชื่อรุ่นว่า RD สองหก ซี อี
C คือ Cutaway
ใช่ครับผม Cutaway มีภาคไฟฟ้า
สองหกคือบอกสเปค ครับผม อาร์ ดี คืออะไร
Legend Series ทรง Dreadnought
Legend Series Dreadnought Cutaway อืมโอเคโอเค
อ่านี่คือเขาบอกมาทั้งหมดในชื่อ serial ของเขาเลย
โอ้ดีว่ะ
สเปคเหมือนกันทุกรุ่นนะครับรหัสที่เป็น
อืม
สองหก ของ Alvarez คือสเปคเหมือนกัน เป็น All Laminate ไม้หน้าเป็น Sitka Spruce
Sitka Spruce
แล้วก็ไม้ข้างกับไม้หลังเป็นมะฮอกกานีครับผม
Mahogany
แต่มะฮอกกานีเขาสวยนะ เป็นลามิเนตเนี่ยเขาทำทำมะฮอกกานีสวยมาก
ทำดีแล้วก็ใส่ถ่านง่ายไม่ต้องมาล้วงคออะไรกัน
ที่สำคัญนะครับภาคไฟฟ้ามี
เอาไฟฟ้า
tuner ด้วย
จบเลย
อี คิว สี่ band
tuner นะสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นผมไม่ห่วงแต่คนที่อายุ เอ่อสามสิบแปดสี่สิบไปแล้วเนี่ย อ่าอันนี้รับได้อันนี้รับได้เพราะว่ามองชัด ผมตอนนี้ถ้ากีตาร์ตัวไหนมี tuner เนี่ย มันมีกีตาร์หลังเต่าอยู่ใช่ไหมแล้วตัว tuner มันเล็กมากเลย
มองไม่เห็น
โอ้โหผมแบบ
เพ่งแล้วเพ่งอีก
ผมก็ต้องมาซื้อกิว tuner ไปหนีบตรงหัว
อ่า
ทำให้ดีขึ้นจริงๆขอบคุณกิว tuner ที่ช่วยเหลือเรา
ที่สำคัญ tuner นี้เป็นแบบ chromatic tuner นะครับผม
อ่าละเอียดเลย
สามารถตั้งแฟลตได้
อ่าอ่า
ส่วนสำหรับบางคนอยากเล่น
อ๋อตั้ง E flat drop สาย
อ่า เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยไม่ต้อง เพราะบาง tuner เนี่ยบางทีมันจะก็คือขึ้นเป็นแค่สายนั้นอย่างเดียว
ไม่ขึ้นให้ อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องไปลุ้นอีกว่าอ่ะมันได้หรือเปล่า มันได้หรือยัง
และการปรับของเขามี treble middle bass ใช่ไหมแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือ presence ครับพี่ มันก็คือย่าน mid high
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม เอาไว้สำหรับเวลาเราโซโล่
อ๋อ
อยากเด่นขึ้นมา
อยากพุ่งขึ้นมา
ดัน mid high ขึ้นมาเนี่ยโหเด่นแน่นอน
นี่นะเสียงเปล่าขนาดนี้เนี่ยผมว่า เอาเรื่องว่ะ
ราคาไม่ถึงหมื่นด้วยนะ
เออโอ้โหตัวนี้เป็นกีตาร์แบบว่าตัวติดในรถมาถึงผมเองนะผมพูดถึงตัวเองนะ กรณีที่แบบว่าฉุกเฉินไปงานบุญไปงานอะไรหยิบปุ๊บ Touching ดี ลองฟังเสียงข้างในสิ
เป็นไงครับ
พาเราไป เกาก็ได้
เป็นไงครับ
ตีคอร์ดก็มันแหละเมื่อกี้ตีคอร์ดแม่งแม่งโผล่เลยนะเมื่อกี้
ตีคอร์ด มันอยู่แล้วพี่
มันเลย มัน Dreadnought อ่ะ
Dreadnought นี่คือตีคอร์ดนี่
เออ
กระจาย
โอ้โห ตัวนี้ on stage สบายเลย ผมมั่นใจเลย
ป้ายฟ้าเป็นของเขาเองนะครับผมเป็นของ Alvarez เอง
อ่า ปั๊มปั๊มนี่เลย โลโก้นี่ Alvarez เลย
ใช่ครับเปลี่ยนถ่านใช้ถ่านเก้าโวลต์
อ่า
ถ่านอยู่ด้านล่าง
ง่ายเป็นง่าย
สบายสบาย
โอ้โห
มาพร้อมกระเป๋าเหมือนกัน
สเปคเหมือนเดิม เดะเดะแล้วก็มีกระเป๋าที่พอดีตัว สังเกตว่ากระเป๋าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามตัวนั่นแหละ
นี่
นะ หยิบได้ทุกมุม จะดึงตรงไหนก็มาหมดอะ
ใช่ครับ
ล็อกคออยู่ข้างใน
ใช่แล้วเหมือนกันทุกอย่างเลย
ปั๊บ เอ๊ะไอ้พวกนี้มันแถมหกเหลี่ยมมาด้วยป่ะ
มีอยู่แล้วพี่หกเหลี่ยมมีให้อยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วนะ ต้องมีอยู่แล้วเอาไว้ adjust เองเผื่อ
เผื่อแบบว่ากลับไปบ้านบางที
แต่จริงๆมันแทบไม่ต้องทำเลย
ใช่ครับอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ไม่ต้องยุ่งมันเลย ไม่ยุ่งมันเลย
เป็นไงพี่แอนวันนี้
เออ ดีดีดี
ถือว่าเป็นกีตาร์ที่คุ้มค่า
คุ้มคุ้มราคาเป็นไงอ่ะ
ตัวนี้ครับผม ลดพิเศษแล้วเหลือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
แปดพันห้าร้อยห้าสิบบาท มีภาคไฟฟ้าด้วย มี soft case ด้วย โอ้ my god แล้วคุณจะรออะไรอยู่ล่ะครับ คุณต้องรีบมาเลยครับเนี่ยออกจากบ้านมาตอนนี้
หยุดยาวแบบนี้นะครับผมหากีตาร์ไปเที่ยว
โอ้
หากีตาร์กลับบ้าน
ครับ
ผมว่าเราใช้กีตาร์เดินทางอะพี่ เราไม่ต้องถือตัวแพงไป
ใช่ อืม
อุ่นใจกว่า
ผมไม่ค่อยเห็น <laughs> มีมีไม่กี่คน มีมีน้อยคนมากที่พกกีตาร์ตัวเองแพงไปเที่ยวด้วย
โอ้โห ไปเที่ยวต่างจังหวัดทั้งทีหยิบไปเลยดีห้าห้า
นะ สภาพอากาศ เออโอ้โห
โอ้โห
แล้วไม่กล้าไปไหนจากกีตาร์เลยไม่กล้า เอ้ยไปกินข้าว เอ้ยไปก่อนไปก่อน พะวงพะวงโอ้โห
ต้องนั่งเฝ้าต้องนั่งเฝ้าอีก
มัน
เอาเลทพวกนี้ไปเนี่ยผมว่าเราสบายใจ
เออเออ บนพื้นฐานในวงเล็บที่บอกเสียงต้องดีด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบเสียงตู้ตู้ตันตันอึบอึบเล่นอยู่ในล้อมวงแค่นี้เฮ้ยเล่นอะไรวะ
อ่า อืม ฟังไม่ไม่โอเคอีก
ไม่เอาไม่ได้ยิน
เผื่อเพื่อนยืมเล่นในวงอะไรอย่างงี้ก็เราก็เราไม่เขินที่เราจะหยิบกีตาร์ตัวนี้ให้เขาไป
อ่า นะ สมมตินั่งอ่านั่งนั่งดื่มน้ำกันไปปุ๊บเอาแบบตัวละแสนกว่าบาทไปเฮ้ยขอยืมเล่นดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยมันจะเปียกน้ำน้ำแข็งเอาไปไกลๆก็
อ่า
ไม่เด่นเฮ้ยระวัง
ระแวงอีกคราวนี้ต้องมาห่วง
โอ้โหไม่มีความสุขเลยเพื่อนจะกินเฮ้ยตัวนี้ไปเลยโอ้โห
อ่า หยิบแบบยื่นให้เลย
รอบวง
เอาเลยลองเลย
เออเอาเลย ไม่ใช่ไม่เสียดายแต่เราเราเรารู้สึกว่าถึงถึงจะผิดพลาดเนี่ยเพื่อนก็มีปัญญาซื้อคืนเรา
อ่าเป็นราคาที่จับต้องได้
อ่าอย่างนั้น จับต้องได้และเสียงบนพื้นฐานที่บอกเสียงต้องดีก่อนเล่นง่ายเสียงดีจบแล้ว
สัมผัสดีจบทุกอย่างจบครับผม
ใช่จบจริงจบจริง
RD สองหก ซี อี
ครับ
ราคาลดพิเศษแล้วเหลือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมกระเป๋า มีภาคไฟฟ้า ตั้งสายได้ในตัวเลย
คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งบอกเลย
<laughs> หวังว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะ
นะ
ได้ตัวเลือกเพิ่มเติมในการหากีตาร์ตัวแรก
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าหากีตาร์ตัวที่เอาไว้ไปเที่ยวเอาไว้เล่นแบบสบายๆ
อืม ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นเล่นเก่งหรือยังไม่เก่งอันเนี้ยสามารถทำให้คุณอยากไปต่อได้
อ่า
อ่าสำหรับคนเริ่มต้นสำหรับคนที่เชี่ยวเชี่ยวเคี่ยวกำอยู่แล้วเนี่ยก็สำหรับในการเดินทางใช้สำหรับสานมิตรภาพกับเพื่อนๆนะสำหรับคนที่เล่นเก่งมากๆก็เอาไว้เอาไว้เหอะสักตัวก็ยังดีไม่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรหรอกเล่นเก่งอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช้ได้
เออนะ
ขายเก่ง
ดีไหมโอเค
ดี วันนี้ผมกับพี่แอน
นะ
น่าจะต้อง
ไปแล้วเหรอ
ให้เล่นอีก ให้เล่นอีกรอบหนึ่ง ให้ทิ้งท้ายไว้กับพี่แอนแล้วกัน อ่ะ ไม่คุยด้วยซะด้วย
ได้สิทิ้งไปทิ้งทิ้งไป
เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้กับพี่แอนนะครับผม วันนี้ทิ้งไว้กับ RD สองหก ซี อี ครับ
สวัสดีครับ